สะใภ้จันทบุรีจะพาไปกิน สี่ ร้านเด็ดที่อร่อยจนภูมิใจเลยที่เป็นสะใภ้จันเนี่ยค่ะ ใครมาเที่ยวจันทบุรีห้ามพลาดร้านนี้ ครัวบัวขาวจะเป็นร้านดังแต่ว่าเล็กๆหน่อยนะคะ ช่วงที่คนเยอะก็อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าเจ้าของร้านเขาทำคนเดียวเลย เมนูแรกแกงคั่วหอยพอกใบชะพลู หอยเขามาแบบตัวใหญ่เด้งคือเฟิร์นไม่เคยกินหอยพอกมาก่อนเลยนะแล้วสำหรับเฟิร์นเนี่ยเมนูนี้มันก็เผ็ดแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแสบปากนะมันก็ยังมีความละมุนละมุนแล้วแกงเนี่ยหอมใบชะพลูมากหุยหมึกไข่ต้มน้ำอ้อยคือแบบอร่อยจนเก็บสีหน้าไม่อยู่อ่ะกัดไปนะเจอไข่เน้นๆเต็มปากเต็มคำตอนแรกเฟิร์นก็กลัวนะคะว่าน้ำอ้อยเนี่ยมันจะหวานเกินไปหรือเปล่า แต่พอกินแล้วมันกำลังพอดีเลยอะคือฟินมากจานนี้อร่อย ถัดมาจะเป็นของขึ้นชื่อของชาวหนองบัวเลยนะคะ จะเป็นแกงเป็ดกะลามะพร้าวอ่อน แล้วเฟิร์นก็เพิ่งเคยกินกะลามะพร้าวอ่อนครั้งแรกด้วยค่ะเนี่ย มันมีความแบบกรุบกรุบกรอบกรอบแต่ไม่ได้แบบแข็งนะ ส่วนเป็ดอันนี้มันก็ไม่ได้นุ่มแต่ก็ไม่ได้เหนียว เมนูนี้ค่อนข้างเผ็ดหน่อยแต่ว่าอร่อยอีกแล้วค่ะ แล้วมาจันก็ต้องกินเส้นจันผัดหมูชมวง เส้นจันหนึบและนุ่มมากตัวซอสก็คือเข้มข้น หมูชมวงอันนี้อาจจะไม่ได้มานุ่มมากนะ แต่ว่ากินรวมกันแล้วคือดีเลย ภาพรวมคือชอบเลยนะคะ อยากลองกลับมากินเมนูอื่นๆอีก คือต้องมาซ้ำแน่ๆอะกินข้าวเสร็จก็ขอแวะเติมคาเฟอีนกันหน่อยค่ะเฟิร์นมาที่ร้าน You and Me เป็นร้านกาแฟในบ้าน คือจะให้ feel แบบอบอุ่น homey homey แล้วเขาก็จะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากเลยนะคะโอ้ยดูสิมีพนักงานขนปุยมา entertain ด้วย อันนี้เฟิร์นลองสั่งแบบ drip นะ ก็โอเคเลยนะคะ หอมกลิ่นชัด เฟิร์นก็เลยซื้อ cold brew กลับบ้านมาด้วยค่ะ แล้วมาจันทบุรีทั้งทีไม่กินซีฟู้ดก็จะเหมือนมาไม่ถึง เฟิร์นแวะมาที่ร้านเรือนลำพูร้านดังที่รีวิวเยอะมากๆ ที่นั่งเขาก็กว้างขวางมีทั้งโซน indoor outdoor เฟิร์นสั่งเมนูเด็ดของเขามาลองค่ะ เป็นไข่เจียวกระปุกปูคือแบบแหกไปนะโอ้โหเจอปูแบบตะโกน คืออร่อยมาก ไข่เจียวฟูๆเดาว่าน่าจะนึ่งกับนมนะคะ เพราะว่ามันนวลมากๆ แล้วมันเยอะจนกินไม่หมดอะต้องห่อกลับ ต่อด้วยแกงคั่ว two-tone ค่ะ เขาจะใส่ทั้งเนื้อปูแล้วก็ไข่ปลามาให้ ตัวเครื่องแกงเนี่ยเข้มข้น คือสำหรับเฟิร์นมันก็เผ็ดนะโอ้ยอาหารที่จันเผ็ดอยู่นะว่าไปอะแต่อร่อยค่ะก็เลยกินต่อ เอ็ม วี พี ของวันนี้ขอยกให้กับกุ้งแม่น้ำผัดเกลือที่ตัวใหญ่มากเนื้อสด แล้วแบบมีไข่ที่หัวกุ้งทุกตัวเลยอะรสเขามันก็จะมีความเค็มนิดๆของซอสอะไรไม่รู้นะ รู้แค่ว่ามันอร่อยแบบอร่อยมาก เฮ้ยภูมิใจจังเลยอะที่มีแฟนเป็นคนจันทบุรีมันมีแต่ของอร่อยๆเหรอเนี่ย แล้วทุกคนดูนี่ค่ะ ปูนึ่งนมสดตัวใหญ่มาก วันนี้ร้านเขาจะมีตัวใหญ่แบบ ห้า ขีดเลยนะคะ ก็เลยสั่งมาลองแค่ตัวเดียวแล้วดูนะ ไข่ปูที่กระดองคือแน่นมากอะแต่กินแล้วมันไม่เลี่ยนเลย กินกับน้ำพริกจิ้มเกลือของจันก็คือเลิศแล้วปูที่ดีที่สุดคือยกให้เลยค่ะ ปูที่แฟนแกะให้ เฮ้ยขอบคุณค่ะ เฮ้ยนี่กินปูหรือกินขิงอ่ะ อิ่มท้องอิ่มใจไปแล้วก็ขอปิดจบด้วยร้านเรือนเล็ก เป็นร้านที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เขามีหลายโซนให้เลือกนั่งจะด้านในก็ได้ดูเขาทำกาแฟเพลินๆ หรืออยากดูวิวก็มานั่งโซนด้านนอกได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโซนใต้ถุนบ้านก็ชิลไปอีกแบบ แล้ว signature ของเขาก็จะเป็นกาแฟมะปี๊ดรสจะเปรี้ยวสดชื่นกินง่าย เออคนจันทร์ที่เขาก็ชอบมะปี๊ดกันจริงๆเนาะอ๋อแล้วร้านนี้ก็มี brunch ด้วยนะคะ ใครหิวก็แวะมาได้เลยค่ะ เคยได้ยินนะคะว่าอาหารจันทบุรีเนี่ยติดหวาน แต่รอบนี้ก็รู้สึกว่าไม่นะ ออกไปทางเผ็ดด้วยซ้ำแล้วภาพรวมคืออร่อยเลยค่ะ ไหนไหนไหนใครมีร้านไหนแนะนำสะใภ้จันทร์คนนี้อีกก็คอมเมนต์บอกหน่อย